ไปที่จังหวัดชลบุรีกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นที่นี่แล้วหลายคนเป็นห่วงนะคะ
ครับ
น้องวัย 14 ปีเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ เธอออกมาแล้วเธอบอกว่าเธอถูกทำอนาจารนะคะ จากผู้ที่เป็นพ่อเลี้ยงอะค่ะ
อืม
โดยที่เธออยู่บ้านเดียวกันกับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยง แม่เนี่ยรู้เห็นมาโดยตลอด แต่ว่าไม่เคยช่วยเหลือเธอเลยนะคะ
เออ
เธอตัดสินใจอะค่ะ คือตั้งคลิปตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยตัวเองค่ะ
เออ
เพื่อที่ได้ว่าคลิปเนี้ยมันจะได้กลายมาเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เธอพูดเนี่ยเธอถูกทำจริงๆนะคะ
อืม
แล้วส่งคลิปนี้ให้ทางญาติเพื่อที่ประสานต่อให้กับทางเจ้าหน้าที่มาเข้าช่วยเหลือเธอคุณผู้ชม ไปดูคลิปกันก่อนนะคะ ที่เธอถ่ายเอาไว้ว่าเป็นยังไงค่ะ
ครับ
โอ๊ยพ่อแม่ แม่ แม่ โอ๊ยพ่อ
โอ้โฮ
เนี่ยค่ะ เป็นเสียงที่เธอร้องเรียกแม่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่เห็นแม่เธอเลยนะคะ
อืม
เธอถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐานช่วงจังหวะวินาทีที่พ่อเลี้ยงบุกเข้ามาจะทำอนาจารเธอค่ะ เธอพยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากแม่นะคะ จนพ่อเลี้ยงเองก็ล่าถอยไปอะค่ะ แล้วเนี่ยค่ะมีจังหวะหนึ่งเป็นจังหวะเนี้ยคือพ่อเลี้ยงหันมาแล้วก็เห็นว่าเธอถ่ายคลิป
อืม เออๆ
แทนที่ว่าจะกลัวหรือจะหลบกล้องไปเลยนะคะ
เออ
ไม่มีสลดอะค่ะ แต่ที่ทำคือส่ายก้นล้อเลียนเนี่ยส่ายก้นแบบเนี้ยก่อนที่จะลุกหนีไป
นี่ๆโอ้โฮ
ไม่มีท่าทีว่าจะสลดแม้แต่น้อยเลยอะค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัย 14 นะคะ เธอถ่ายคลิปเอง เอามาเป็นหลักฐานเองค่ะ ส่งให้กับน้าชายของเธอเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ น้าชายได้คลิปนี้มา ก็รีบมาขอความช่วยเหลือเลยอะค่ะ จากคุณกันจอมพลังนะคะ แล้วก็ประสานต่อไปที่ตำรวจภูธรบางละมุงค่ะ ก็นำกำลังเข้ามาช่วยเหลือเด็กทันทีเลยค่ะ น้องเนี่ยให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ว่าเธอถูกพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดทางเพศมาตั้งแต่อยู่ชั้นป.2 แล้วค่ะ ตอนนี้เธออายุ
อืม
14 แล้ว เธอถูกล่วงละเมิดทางเพศมาป.2 นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เธออยู่ชั้นมัธยมที่ผ่านมาเนี่ยแม่รู้เรื่องมาโดยตลอดเลย เธอย้ำอะค่ะว่าแม่รู้นะ
โอ้โฮ ครับ แม่รู้เรื่อง
เธออยู่กับแม่แล้วแม่ก็รู้เรื่องทั้งหมดด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เคยแจ้งความ แล้วนอกจากนี้แม่ยังบังคับให้เธอออกจากโรงเรียนมาช่วยทำงาน โดยบอกว่าไม่มีเงินที่จะส่งเสียแล้วอะค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็เป็นทางสภ.บางละมุงค่ะ เดินทางไปควบคุมตัวพ่อเลี้ยงที่ห้องเช่าในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลบางละมุงนะคะ ก็ทราบชื่อต่อมาว่าคือนายเสน่ห์หรือว่านายแจ่มอายุ 44 ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย มีอาชีพรับจ้างขับรถแบ็คโฮค่ะ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปถึงบ้านพักนะคะ ก็มาสอบสวนนายเสน่ห์ นายเสน่ห์เนี่ยมีสีหน้าที่เคร่งเครียดตลอดเวลาเลย เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการสอบสวนนานกว่า 6 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเองก็แบ่งรับแบ่งสู้ค่ะ ก็คือให้การภาคเศษรับบางส่วนไม่รับบางส่วนนะคะ ก็อ้างว่าคลิปที่ปรากฏเนี่ยมันเป็นการหยอกล้อกันกับลูกเลี้ยง แล้วก็ไม่ได้ลงมือทำอย่างที่ถูกกล่าวหาด้วยนะคะ จากนั้นเจ้าตัวก็ปิดปากเงียบเลยค่ะ ไม่ให้การใดๆกับทางพนักงานสอบสวนนะคะ ซึ่งทางพนักงานสอบสวนเองก็ตั้งข้อหาแล้ว กระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะคะ
อืม <clears throat> ครับ
ได้เห็นภาพนี้ได้ยินเสียงจากในคลิปคือ
มันก็สลดเนาะ
สลดแล้วก็ปวดใจทุกทีเลยค่ะ
อืม
หลายคนถามหาแล้วแม่ล่ะแม่ว่ายังไง
เออๆๆๆ
นะคะเพราะว่าน้องเนี่ยลูกเองเนี่ยบอกเลยบอกว่าแม่รู้เรื่องมาโดยตลอดแต่ว่าแม่ไม่เคยช่วยเหลืออะไรแถมยังบังคับให้เธอเนี่ยออกจากที่โรงเรียนด้วยนะคะไม่ให้เรียนแล้วทางฝ่ายแม่ของเด็กเองออกมายอมรับค่ะบอกว่ารู้สึกระแวงกับพฤติกรรมของสามีมาโดยตลอดเหมือนกัน
อืม เออ
แต่แม่บอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยถูกพ่อเลี้ยงกระทำมาตั้งแต่อายุ7ขวบ แม่ไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้น้องอายุ14แล้วแม่บอกไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะคะ
อื ม อืม ครับ
ส่วนทางญาติที่กรุงเทพก็มีการพูดคุยกันแล้วค่ะบอกว่าถ้าเกิดเรื่องนี้จบลงเรื่องคดีความอะไรต่างๆจบลงแล้วก็อยากจะรับน้องไปดูแลต่อเองนะคะก็ไม่อยากให้อยู่กับผู้เป็นแม่แล้วค่ะ
ครับ ส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
ค่ะ